สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องอร่อย Kookrua นะคะ วันนี้แอดมินชวนทำเมนูผัดไหลบัวกะปิกุ้งสดนะคะ เรามาดูวิธีทำกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมเครื่องผัดกันนะคะ แอดจะใช้พริกจินดาแดงนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ โขลกให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ จากนั้นตักออกพักไว้ก่อนนะคะ ทำการตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันสำหรับผัดค่ะ รอจนกระทั่งน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ จากนั้นใส่เครื่องผัดที่เราตำไว้เมื่อสักครู่นะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเครื่องผัดของเรานะคะ ส่งกลิ่นหอมนะคะ จากนั้นใส่กะปินะคะ แอดจะใช้กะปิประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ละลายกับน้ำเปล่านะคะ ความข้นนะคะขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆได้เลยนะคะ ถ้าใส่น้ำค่อนข้างเยอะ ตัวน้ำผัดก็จะมีเยอะนะคะ จากนั้นผัดให้กะปิส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ เมื่อได้กลิ่นหอมของกะปิและเครื่องผัดทุกอย่างแล้วนะคะ จากนั้นใส่กุ้งลงไปค่ะ แอดจะทำการผ่าหลังนะคะ ดึงเส้นดำออกนะคะ ในส่วนของหัวกุ้งนะคะ แอดจะทำการตัดแค่ตรงหนวดที่เป็นแหลมๆเท่านั้นนะคะ ป้องกันหนวดทิ่มปากนะคะ แล้วแอดอยากได้ความหอมของมันกุ้งค่ะ ผัดจนกระทั่งกุ้งเริ่มสุกดีนะคะ ตรงนี้ต้องคอยระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ากระทะเราจะไหม้ได้นะคะ คอยใช้ไฟประมาณกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ จากนั้นใส่ไหลบัวค่ะ ไหลบัวแอดจะทำการหักเป็นท่อนๆนะคะ และทำการลอกเส้นใยออกด้วยค่ะ ขนาดความยาวขึ้นอยู่กับที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ จากนั้นตามด้วยพริกขี้หนูสวนนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ สุดท้ายนะคะ ตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะ จากนั้นใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงนะคะ ผัดอย่างรวดเร็วนะคะ เพื่อให้ตัวไหลบัวของเรานะคะ สุกและยังมีความกรอบอยู่นะคะ ตรงนี้จะใช้เวลาผัดไม่นานนะคะ จากนั้นปิดไฟได้เลยค่ะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดไหลบัวกะปิกุ้งสดนะคะ นำมาตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะคะ หน้าตาน่าทานมากนะคะ ได้กลิ่นหอมของตัวกะปินะคะ รวมไปถึงกลิ่นของพริกขี้หนูสวนนะคะ หอมน่าทานมากๆเลยนะคะ แอดมินฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องอร่อย Kookrua ของแอดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ